สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ สิพามาเบิ่งหมากกระถิน คือมาหลายแท้พี่น้อง เบิ่งแถวบ้าน แถวกระต๊อบเก่าพี่น้อง เบิ่งบ้านคน เบิ่งเด้อ หม่องนั่งเล่น กระท่อม ศาลาน้อย หม่องนั่งเล่นเด้อพี่น้อง เบิ่ง มาหาย่างเล่นแถวนอกๆ เบิ่งลุงลาวก็นั่งกินอยู่นี่ นั่งชมบรรยากาศชิวๆ โอ้ย กินลูกชิ้นแซ่บๆ เลย <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งกระต๊อบน้อย โอ้ย คือมางาม มีฮอดหมวกคนได้ลุงนี่ เบิ่งต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง กระท่อม เฮ็ดกระท่อมปลายนาเด้ คือสิเป็นตาบรรยากาศดี เบิ่ง โอ้ ต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง งาม สวยงาม ทางนี้ก็บ่อปลาพี่น้อง เบิ่ง เป็นอาหารให้ปลา เห็นบ่พี่น้อง เอาอาหารให้ปลา โอ้ พุ่นพุ่นปลา โอ้ย สวยงามมากๆ เบิ่ง อ๋อ ปลาหลายอีหลีพี่น้อง ปลามีแต่ต้นใหญ่ เออ พุ่น เห็นบ่ มื้อนี้มา <coughs> ทำบุญไหว้พระแถววัดหัวกระบือพี่แหละน้อง พี่น้อง เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง สวยงามทั้งนั้นเลย เบิ่งธงชาติ มีประเทศใดแน่พี่น้อง พุ้น เฮ็ดลาวเฮาอยู่พุ้น เห็นบ่ อันนี้กัมพูชา ไทยแลนด์ หลายอย่างพี่น้อง หลายประเทศ อู้ ปลามันมาขึ้นใกล้ๆ เบิ่งดู โผล่ขึ้นแล้วพี่น้อง พุ้น โอ้ย สวยงาม เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างออกไปพุ้นแหละพี่น้อง สิย่างออกไปให้อาหารปลากับลุง มากับลุง เบิ่ง สบายดีพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจให้ สิเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปพี่น้อง สบายดี